มีนักดนตรีเนี่ยแล้วก็นักแสดงคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาพูดเลยนะโพสต์เลยเป็นดราม่าเป็นประเด็นเลยนะเขาบอกว่าเขาอยู่กับนายกที่มีคนจำนวนหนึ่งบอกว่าเป็นนายกที่ พูดได้นะ
อืม
โง่ที่สุด
อืม
นี่นะโง่ที่สุดเนี่ยโง่ๆมาเนี่ยถึง8 ปีแต่เขาบอกว่า สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยังไง
นี่เขาเรียกพูดประชด
อ๋อนี่ประชดใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าลุงตู่เนี่ยถูกมองเป็นคนโง่สำหรับคนบางกลุ่มบางพวก
ครับ ใช่
แต่นักร้องคนนี้เขาบอกเอ๊ะไม่รู้คุณลุงตู่โง่แบบไหนยังไงโง่เสร็จแล้วปรากฏว่าระบบโลจิสติกของประเทศไทยพัฒนาขนาดนี้
อืม อืมใช่ครับ
เขาอายุเท่าไหร่เขาบอกว่าเขา8คูณ 7.5 นะคะแล้วเขาก็เห็นว่านายกลุงตู่ที่คนกล่าวหาว่าเป็นนายกโง่ๆเนี่ย
<laughs> อืม
ตายแล้วพัฒนาประเทศได้สุดยอดเลยอันนี้จะเป็นละครก็คือ
อืม
อ๋อลุงตู่โง่เหรอ
เออ
โง่ขนาดไหนเนี่ยทำไมถึงพัฒนาประเทศได้ขนาดนี้โอ้โหถ้าเจอคนโง่แบบนี้กูว่ามีคนโง่เยอะๆประเทศไทยเจริญแน่เลยโง่ในสายตามึงแต่กูว่าเก่งในสายตากู
เออ
<laughs> นี่บทละครของพี่นะ
เอออ๋ออันนี้ถ้าเกิดว่าคนโง่เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะคนโง่พัฒนาประเทศแต่คนฉลาดเนี่ยเผาบ้านเผาเมืองโกงนู่นโกงนี่แบบนี้เหรอ
ก็แปลว่าเขาฉลาดแกมโกงไง
เอาอย่างนั้นนะ
แต่ลุงตู่เนี่ยโง่ในสายตาของคนพวกนั้นมันก็คือวาทกรรมอาร์ต
เออ ครับ อ๋อเป็นวาทกรรม
เพราะจริงๆลุงตู่เนี่ยถ้าเกิดไม่แน่จริงไม่ฉลาดจริงนะจะบริหารประเทศได้เจริญก้าวหน้าขนาดนี้เหรอจะสู้ภัยโควิดได้เหรอจะทำให้ส่งออกเราเจริญ
ครับ
เติบโตขนาดนี้เหรอจะพัฒนาโลจิสติกได้ขนาดนี้เหรอจะแก้ปัญหาประเทศทั้งธงเหลืองประมงธงแดง ของเครื่องบินโอ้ยสารพัดนะ
อืมสารพัดใช่ไหมฮะ
เอาป่าคืนมาให้ประเทศอีกจัดการหนี้สินนอกระบบให้กับประชาชน
อืมใช่ครับ อืม ช่วยเหลือคนจน
คืนที่ดินให้กับคนยากคนจน
ครับ
มีโครงการในการที่จะฟื้นฟูประเทศเที่ยวด้วยกันชิมช็อปใช้
อืม
คนละครึ่งอะไรต่างๆนานา
ครับ
สารพัดทั้งเรื่องของการเยียวยาและการฟื้นฟู
ครับ
มีทั้งสองแบบ
อืม
ส่วนการบริหารประเทศก็มีทั้งแก้ปัญหาแล้วก็มีทั้งพัฒนา
ครับ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยคนที่มองว่าโง่เนี่ย
ไม่ ไม่ ไม่อยากฉลาดแล้ว อยากโง่มาก
<laughs> อย่างโง่แบบนี้นะ
ครับจะได้มี
โง่แล้วพัฒนาประเทศได้
นี่ ถ้าชีวิตผมนะพี่ไม่บอกอายุนะแต่ผมเนี่ยจำได้เลยว่า8 ปีนายก8 ปีท่านหนึ่งเนี่ยที่ผมศรัทธามากก็คือป๋าเปรม แล้วก็ตั้งแต่เติบเป็นเด็กเติบโตมาเป็นวัยรุ่นเป็นวัยทำงานเนี่ยจนณปัจจุบันเนี่ยผมเห็น8 ปีนั่นแหละกับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ศรัทธาจริงๆครับ
คือไม่ใช่ 8 ปีของการแก้ปัญหาพัฒนาเท่านั้นนะ เป็น8ปีแห่งความซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันหลักของประเทศทั้งชาติศาสตร์กษัตริย์
อืม ครับ นี่แหละครับต้องชื่นชมกันนะครับ